เฮ้ยเจ๊เชี่ยวะ เจ๊เชี่ยวะ
เฮ้ยกูไอ้สัตว์ตกใจจริงเลยไอ้เหี้ย ฮัลโหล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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาทำเหี้ยอะไรที่นี่ครับเนี่ย ชิบหายแล้ว เจ๊อ้นไปไหนวะ
เชี่ย เฮ้ยอีฟขนลุกอ่ะ เชี่ย โอ้ยเจ๊กลัวเราอยู่ที่บ้านร้าง เฮ้ย เสียงอะไรวะนะ
น่ากลัวมากเลยสัส นี่ฮะ โอ้โหเจ๊อ้น เคยพาผู้ชายมากินที่นี่ไหมเนี่ย
เคยข้างในสองครั้ง
ฮะ สีเท่าไหร่นะ
สองครั้ง
โอ้ยไม่เปิดโรงแรมวะโรงแรมจิ้งหรีดอะ
เฮ้ยเจ๊กลัวว่ะอีฟ
อะไรนะ
เจ๊กลัว
ผมจะไปไหนล่ะ เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เจ๊
เสียงอะไรอ่ะ อ๋อกินกาปี้กันโอ้โห
โอ้ไอสัตว์วิ่งทำเหี้ยอะไรเนี่ยเอาเอา
แหมเล่นสังกะสีดังลั่นเลย
เอานี่นี่ฟังฟังนี่
นี้ เจ๊เอาเป็ดชุนหัวมา
ไหนเป็ดอ่ะ
อยู่หลังรถนะดิ
เอาเป็ดมาเร็ว
เอามาทั้งกล่องเลยนะ เนี่ย
ไหนเจ๊ไหน
เจ๊เอามาแล้วเป็ดเป็ดชุนหัว
ไหนครับ
นี่ไง โอ้ย โคตรน่ากินอ่ะเจ๊ขอวางนี่ก่อนนะ
โชว์โชว์คุณผู้ชมหน่อยเจ๊ เจ๊
จ๋า
สีเสื้อมันกลืนกับ
สีเป็ดใช่ไหม
เป็ดอะ ครับเจ๊ต้องถอดเสื้อ
จริงเหรอ โอ้โหเจ๊ต้องถอดเสื้อจริงเหรอ
ใช่ นี่ฮะอันนี้คือบ้านร้างจริงๆแต่ว่า เค เจ ASMR อี พี นี้เลย
นี่จ้าทุกคนเป็ดชุนหัวเป็ดหนึ่งโล หาที่กินที่มัน ที่มันตื่นเต้นที่แบบเราไม่เคยเจอ โอ้ย
เปลี่ยนสถานที่กินได้ไหมกินตรงนู้นได้ไหม
ตรงไหนอะ
นั่นน่ะ ข้างบนได้ไหม
อุ้ย อีฟไม่เอา เนี่ยถ้าทุกคนดูนะ น่ากลัวมากเลยนะ
เออเนี่ย เสียงเหี้ย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์เหี้ยตกใจเลยนกบินผ่านหัว กูได้แดกแล้วเนี่ย
จะกินเลยได้ป่ะ อืม ทำไมทำไมเจ๊ไม่ค่อยมีความสุขเลยอ่ะเวลาได้กิน อี พี เนี้ย อืม อยากกินตับในบ้านร้างอ่ะ อืม อืม เป็ดอบน้ำผึ้งชุนหัว ของดีแปดริ้ว ใจ confirm อืม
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 อันนี้ส่วนไหนครับเนี่ยแป๊บนึงนะขอขอดูหน่อย
อ๋อ
ส่วนไหนครับ
เฮ้ยหนอนหนอนหนอน
บุ้ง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 ดีดีดี
อืม
มึงจะดีมาจากกูทำเหี้ยอะไรล่ะ
อุ้ย บุ้ง บุ้งมาเกาะเจ๊เมื่อกี้ ไม่รู้ว่าบุ้งจะคันหรือเปล่า เจ๊ชิว
หักคอ
อืม อืม เป็นการแดกเป็ดที่เร็วที่สุดในชีวิตเจแล้วเนี่ย อืม เสียวหลัง เมื่อวานยังเสียวตูดอยู่วันนี้เสียวหลังแล้ว อืม อืมขย้ำแบบเสือสาว หืม
ไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
ลูกอีฟ เจมยาเกาให้เจด้วยวันนี้เจกินเต็มตัวเลยอ่ะ พรุ่งนี้เจปวดข้อแน่เลยเป็ดชุนหัวเขาดีเนาะ
เด็ดปะเด็ดปะ
อืม อืม
ไอ้สัตว์กูหิวไปด้วยเลยไอ้เหี้ย
ลูกๆเราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้เลยอ่ะ เพราะเรากลัว มีปัญหากับตำรวจนะเจไม่ชอบมีปัญหากับตำรวจ อืมเจไม่ชอบอยู่ในกรมเจชอบอยู่ในซ่องมากกว่าแต่เมื่อวานอยู่โรงพยาบาลนะอืม อืม อืม ถ้าใครอยากได้เป็ดทั้งตัวนะ ชุนหัวเขามีขายทุกวันเลย เป็ดไซส์ใหญ่ หอม หอมเหมือนตัวเจ๊เลยอ่ะ อืม อืม เหลือแต่ซี่โครงแล้วเนี่ย เป็ดชุนหัวเหมือนเจ๊เลยเนาะกินได้ทั้งตัว ฮะ อืม โหเจ๊กินหมดตัวเลยเหรอเนี่ย อืม อืม หมาเห่าอะไรอ่ะเห่าเจ๊ป่ะ เอฟเจ๊กลัว เอฟ อืม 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 อ่ะ อืม อ่า อืม อืม เห็นไหม หมดเลยนะเนี่ย ดูเซ อืม อืม ขอโทษนะแต่ตูดเจ๊ขอผ่านได้ปะ เจ๊ไม่กินเจ๊รับอย่างเดียว เจ๊เป็นพวกสายลับ เขามีแต่ศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ๊ศูนย์ศูนย์แตก ตูดนี่กำลังดีเลยอ่ะ น่าใช้ไปเปิดขวดเบียร์จริงๆเลย อืม สมเป็นเป็ดชุนหัวจริงๆเลยหอมมากเลยอ่ะหอมน้ำผึ้ง นี่หมักจากน้ำผึ้งเดือนแปดเลยนะเนี่ยอืม อ่ะ อ่ะ อืมหอมน่าดูอ่ะ อ่า อ่า เจ๊ไม่เน้นรีวิวบ้านร้างนะเจ๊แค่หาที่กินข้าวที่มันตื่นเต้น ผู้ชายคนไหนอยากตื่นเต้นอ่ะ ไดเรกมาเลยนะ เฮ้ย ทำไมเจ๊ไออ่ะหรือว่าเจ๊จะอิ่ม นี่เจ๊กลัว เฮ้ย เฮ้ย ไป
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ตกใจเลย
กูก็ตกใจเหมือนมึงแหละ หันไปเห็นเงามึงอะเจ๊กินหมดตัวแล้วนะ เจ๊ว่าเจ๊ไม่ไหวแล้วอะทุกคน แต่เป็ดชุนหัวเขาอร่อยมากเลยนะเจ๊ว่าเจ๊ไม่ไหวแล้วเจ๊ไปได้ยังอะ ขอเจ๊ไปเถอะ ตอนนี้เจ๊เจ๊ไม่กล้านั่งเลยอะ ดูสิ โหคืนเดือนมืดเลยอะน่าป๊อกจริงๆเลยอะ วันนี้เจ๊คงต้องไปแล้วนะ เพราะเจ๊แดกไม่ไหวแล้วค่ะ โอ้ยเจ๊เพิ่งกินบัวลอยมาด้วยอ่ะ หืม ฝากหนูๆน้องๆอ่ะกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะอยากให้เจ๊ไปแดกอะไรที่ไหนอ่ะคอมเมนต์มาได้เลยเจ๊จะทำให้ทุกคอมเมนต์เลยผู้ชายอ่ะระวังระวังด้วยนะรู้ป่ะ หืม
เฮ้ยเจ๊เหี้ยแล้ววะ เจ๊เหี้ยแล้ว
เฮ้ยกูไอสัตว์ตกใจจริงเลยไอ้เหี้ย โห